ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชได้มีการจัดแฟชั่นโชว์ชุดชั้นในหลากหลายคอลเลกชันซาบีน่าโดยบริษัทซาบีน่าฟาอีสจำกัด เลือกคอลเลกชันท้าลมฝน ขนมาให้ Mix and Match สุดเก๋เซ็กซี่สไตล์ของตัวเอง งาน Sabina Blooming นี้ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของซาบีน่าให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ยกเอาชุดชั้นในหลากหลายรุ่น ที่มีการเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวพัทยาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ ลดสูงสุดถึง 50%ภายในงานยังได้พบกับกวาง The Face Thailand 2 นำทีมเหล่านางแบบกับสีสันของชุดชั้นในรุ่นซาบีน่าแม็กกี้เมฟูคัพฟูแฟชั่นพร้อมกับคอลเลกชัน SoftPop ที่เหล่านางแบบได้เดินแฟชั่นโชว์อวดโฉม นอกจากนี้ยังมีเกมภารกิจพิเศษให้ลูกค้าได้ร่วมสนุก ด้วยการให้กวาง The Face เป็น mentor ให้กับลูกทีมทั้ง 3 คน Mix and Match เสื้อผ้าที่ทีมงานได้เตรียมไว้ ใครเข้าตาถูกใจ mentor กวาง The Face ที่สุดได้รับรางวัลพิเศษจากซาบีน่าและสามารถติดตามรายละเอียดสินค้าของซาบีน่าได้ทางเว็บไซต์ www.sabina.co.th และ Facebook Sabina Thailand
Thinking on B to the
Your mind.
Okay.
So be you did let them know. Count on more as the day just goes. I love your style and your rhythm flow like oh, ooh, yeah.
To the girl in the mirror, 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 girl in the mirror.
Like glitter's raining on me. You're like a shot of pure. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running 'cause you're taking me there. Don't you know? You spin me out of control. We can do this all night. Damn, this love is skin tight. Baby, come on.
เงี้ยก็
ค่ะพี่เขาบอกว่าสไตล์ของตัวเองฉันหาสไตล์ของตัวเองไม่เจอเลยตอนนี้
ใช่ต้องหาสไตล์ของตัวเองหรือไม่ก็ต้องลองเปลี่ยนดูบ้างเพื่อให้มันเกิดความสนุกสนาน
คือเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ พูดถึงแล้วลองให้เขาจับมา mix and match เองเลยดีไหมคะ
ใช่ค่ะได้ ลองดูไหมคะ
แล้วก็ ลองดูนี้มีการเลือกให้ด้วยน่ารักมา
นี่ไงใส่หมวก ขน fur ได้ไหม
ก
ขน fur ได้เนาะ
ขน fur ด้วยอันนี้เห็นไหมเหมือนเป็นแบบว่า
อ่า เอาสีนี้ดีกว่า หมวกไหมคะหมวกเนาะ
เอ้ยเลิศแค่หน้าเธอก็เลิศแล้วดูเลิศค่ะ
นี่หมวกไหมสั้น น่ารักดีนี่ไงใส่เนี่ย
จิกมากเลยทีเดียว อันนี้ finish look แล้วใช่ไหมคะ
ใช่สีดำเข้ากว่า
โอเคพอยเท้าเต็มที่
สีดำเข้า
คนนี้เสร็จแล้วนะคะคนที่สอง
นี่เพิ่มกระเป๋าไหมคะมีกระเป๋าคลัชให้ด้วยเนี่ย
มีกระเป๋าลูกทีมบอกว่าฉันพร้อมแล้ว mentor บอกเอากระเป๋าไหม
ได้ไม่ได้ค่ะอยู่ทีมกวาง
เท่านั้นยังไม่พอนะคะเราจะให้คุณกวางเนี่ยเดินแบบนะคะเดิน
โห นี่มีความสตรองเต็มตัวเลยนะคะ
ภาวนาให้ล่วงเวทีเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สู้ไหมคะ อ๋อนี่มาในสไตล์แบบ
มาแนวแบบเท่ๆ
เรียว
ก็ถือว่าเข้ากับชุดของเขานะ
ใช่อ่ะเขา present ชุดดีนะเพราะเขารู้ว่าเขาใส่อะไรอยู่
ดูเท่ๆ ใช่แล้วนะคะ
ใช่ อ๋อนี่ก็จะมาในสไตล์ chic chic look city นะคะ
มีถอนสายบัวค่ะ
ใช่ อันนี้มีความน่ารักแบบสีสัน
น่ารักเหมาะสมกับวัยมากเลยอ่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ เดี๋ยวยืนใกล้ๆกันด้วยนะคะ ใกล้ๆกันแล้วนะคะเอาท่าปังๆเลยจ้า ทำยังไงก็ได้ให้เราเด่นกว่า mentor
จราจรมาปิดปิดปิด เปิดนกหวีดปิดปิดปิด
ถ่ายภาพคู่พอเจสซี่ค่ะ
เหตุผลที่ให้เพราะว่าเขารู้ว่าเขาใส่อะไรอยู่และเขา present เสื้อผ้าเขาออกมาในทางที่ตัวเขา
ถ่ายรูปคู่นิดนึงนะคะ เราจะมาถ่ายภาพทีละคู่แล้วก็ถ่ายภาพพร้อมกัน นี้นะคะซื้อครบแค่2ชิ้นรับส่วนลด ของเราที่ภูมิใจนำเสนอน่าจะเห็นกันแล้วว่ายิ่งใหญ่จริงๆอีก6ท่านเดี๋ยวจะมาถ่ายภาพร่วมกันหน้าแม็กกี้เมย์หรือว่าจะเป็นแม็กกี้เมย์ SoftPop ก็ได้ค่ะ